ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ยานยนต์แห่งอนาคต และนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วโลก ถ้าคุณหลงใหลในเรื่องของโดรนวิศวกรรมการบินและระบบระดับทหารคุณมาถูกที่แล้วในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในพัฒนาการที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวงการอากาศยานไร้คนขับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือ MARCUS-B โดรน VTOL ต่อสู้จากประเทศไทยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า MARCUS-B เป็นโดรนปีกตรึงที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่ง ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจลาดตระเวนทางทะเลและการสอดแนมทางยุทธวิธี โดยพัฒนาโดยสำนักงานวิจัยและพัฒนาทางเรือของกองทัพเรือไทย ร่วมมือกับบริษัทเอกชนไทยอย่าง เอส ดี ที Composite และพิมพ์เทคโนโลยีโดรนลำนี้ไม่ได้เป็นแค่ต้นแบบแต่ผ่านการทดสอบจริงบนเรือบรรทุกเครื่องบินจักรีนฤเบศรและถูกนำมาใช้งานจริงในการฝึกประจำปีของกองทัพเรือไทยปี สองพันยี่สิบห้า ที่สัตหีบ ในด้านการออกแบบ MARCUS-B มีโครงสร้างที่เพรียวลมกระทัดรัดและปรับใช้งานได้หลากหลายตัวลำทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อความแข็งแรงและน้ำหนักเบา มีความยาวประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด เมตร และปีกกว้าง สี่จุดสาม ถึง สี่จุดแปด เมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ถึง หกสิบ กิโลกรัม รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า สิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจหลากหลาย เช่นกล้องตรวจการการติดตามเป้าหมาย และอาจรวมถึงการติดอาวุธในอนาคต ความโดดเด่นของ MARCUS-B คือระบบขับเคลื่อนแบบคู่โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับการบินขึ้นลงในแนวดิ่งผ่านใบพัดทั้งสี่ และใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์ผสมสำหรับการบินต่อเนื่อง ทำให้สามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และมีระยะเวลาบินตั้งแต่ สองถึงหก ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่และภารกิจ ความเร็วบินเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ นอต ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนทางทะเลที่ต้องการความนิ่งและประหยัดพลังงาน บริเวณหัวโดรนสามารถติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง เช่นกล้องอินฟราเรด เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และกล้องซูมระยะไกลพร้อมระบบควบคุมภาคพื้นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมภารกิจได้แบบเรียลไทม์พร้อมฟังก์ชันการบินอัตโนมัติโครงสร้างของโดรนยังถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดเป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบโจมตีได้ในอนาคต อีกจุดเด่นคือเรื่องของต้นทุน MARCUS-B มีต้นทุนการพัฒนาและการผลิตอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาของระบบโดรนนำเข้าที่อาจมีมูลค่าสูงถึง เก้า ล้านดอลลาร์ ทำให้โดรนรุ่นนี้กลายเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับทั้งกองทัพไทยและประเทศพันธมิตรในภูมิภาคที่มองหาโดรนทางทะเลที่มีประสิทธิภาพแต่ราคาไม่สูง ในยุทธศาสตร์ของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ MARCUS-B ถือเป็นก้าวสำคัญที่เสริมสร้างขีดความสามารถในการลาดตระเวนและเฝ้าระวังแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องใช้เครื่องบินที่มีนักบิน รุ่นต่อไปอย่าง MARCUS-C ก็กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาโดยจะมีความสามารถที่สูงขึ้นในด้านพิสัยบินและน้ำหนักบรรทุก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มนี้ยังมีอนาคตอีกไกล หากคุณสนใจเทคโนโลยีโดรนล้ำสมัยและระบบป้องกันประเทศระดับโลก นี่คือช่องของคุณอย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตาม MAS Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวและอัปเดตล่าสุดจากโลกของเทคโนโลยีอากาศยานและระบบการป้องกันสมัยใหม่ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป